สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพูดคุยกันอีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นประเด็นที่ผมคิดว่าถ้าผมพูดไปก็อาจจะมีปัญหาดราม่าได้นะครับ ในเรื่องของการที่ นกคนอื่นหลุดนะครับแล้วก็ไปเก็บได้นะครับ ไปเก็บนกหลุดได้ นะครับ ประเด็นนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ ผมอยากจะให้คนที่เก็บนกหลุดได้นะครับ เอ่อได้ตระหนักคิดนิดนึงนะครับว่า คนที่เขาเลี้ยงนกแก้วเอาไว้นะครับ จะรู้สึกยังไงนะครับ ครับแน่นอนว่า บางคนนะครับมีทัศนคติจริงๆก็หลายคนเลยนะครับ มีทัศนคติว่าการที่นกบินลงมาหาหรือ เก็บได้ใดๆก็ตามนะครับ ถือว่าโชคดีนะครับ ซึ่งความคิดนี้ ก็ไม่ใช่นะครับ มันไม่จริงนะครับ คุณคิดไปเองนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าแนวคิดว่านกบินมาหาบินมาเกาะนะครับ เอ่อแล้วจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นเนี่ย โชคดีขึ้นเนี่ย มันมาจากไหนนะ แนวคิดเนี่ย ผมก็ไม่รู้มันต้นเหตุมาได้ยังไง แล้วคุณคิดอย่างนั้นได้ยังไง ทำไมผมถึงพูดอย่างนี้นะครับ คือก็หลายคนนะครับ มีแนวคิดอย่างนี้จริงๆนะครับ ว่าเออมีนกหลุดมานะอ่าจับได้บ้าง นกมาเกาะบ้าง แล้วเขาบอกเขาโชคดีนี่นู่นนั่นนั่นนู่นนี่ ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ผมผมเจอมาแล้วผมก็เคยถามเขาว่ามึงคิดอย่างนี้ได้ไง เขาก็ไม่ได้บอกอะไรว่าเขาก็พูดว่าประมาณว่า เออ ก็เป็นเป็นความเชื่อนะ เออ ผมก็ไม่เข้าใจว่าเชื่อทำไม แล้วเชื่อได้ยังไง เพราะอะไรนั่นเหรอครับ คุณอาจจะมองว่าแน่นอนว่าเนี่ยนกนกแก้วบินมาเกาะเนี่ยโชคดี เพราะได้ทรัพย์ อ่ะแน่นอนคุณได้ทรัพย์ครับ เพราะว่ามันเป็นทรัพย์สินของคนอื่นนะครับ ตามกฎหมายแล้วนะครับ นกแก้วนะครับ นกที่เลี้ยงเนี่ยมันเป็นทรัพย์สินนะครับ ของผู้เลี้ยงนะครับผม อ่า คุณได้ทรัพย์สินของคนอื่นมานะครับ มันคิดได้ดีแล้วเหรอครับ ว่ามันมันมันได้โชคจริงๆอ่ะ มันก็เหมือนคุณไปเอาของของคนอื่นมาโดยที่เขาไม่ ไม่ได้ ให้คุณนะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่โชคดีหรือเปล่าอะครับ คุณบอกว่าคุณโชคดี อ่า อาจจะจริงนะ โชคดีในเรื่องที่ว่านกแก้วเนี่ย มันมีมูลค่านะครับ ถึงว่าถูกที่สุดก็หลักร้อยอ่ะ หลายร้อยอ่ะนะ อ่า คุณก็บอกว่า เออ คุณก็ได้ของมีมูลค่ามาฟรีๆ โดยที่ ที่คุณอยู่เฉยๆนะครับ นกมันบินมาเองนะ เออ ตามแต่ที่จะ เอ่อ หาเหตุผลเข้าข้างตัวเองว่า เออ คุณได้โชค จริงๆมันไม่ใช่นะครับ โชคโชคที่คุณบอกว่าคุณได้มานะครับ มันแลกมากับความเสียใจนะครับ เสียใจจากใครครับ นกแก้วนะครับหนึ่งตัวนกแก้วเอง นกแก้วที่มีเจ้าของนายเดียวด้วยนะ ยิ่งเป็นความทุกข์ของเขาเลยนะ เพราะว่าเขาเนี่ยถึงจะไปอยู่กับคุณกินได้อยู่ได้ แต่สมองเขาก็ยังคิดถึงเจ้านายเก่าอยู่ดี แค่นี้มันก็เหมือนกับการที่คุณไปจับเขามาทรมานแล้วนะครับ ทรมานทางด้านจิตใจนะครับ แน่นอนว่าบางคนเนี่ยเอาไปนะครับ เอาไปเลี้ยงแล้วไม่รู้วิธีเลี้ยงนะครับ ก็ นกแก้วเขาไม่ได้กินอาหารเนื้อ ไม่ได้กินอาหารเม็ดอาหารหมานะ บางคนก็ให้ มันก็ต้องกิน เพราะว่ามันมันไม่รู้จะกินอะไร ซึ่งมันก็ไม่ดีกับตัวมัน แล้วสุดท้ายมันก็อาจจะเสียชีวิตได้นะ มันก็ทำให้คุณไปก่อบาปบาปที่ ที่หนักขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จิตใจของคนที่เลี้ยงนะครับ บาปกับคนที่เลี้ยงนกแก้วนะครับ แน่นอนว่าคนที่เลี้ยงนกแก้วนะครับ เขาก็เลี้ยงด้วยความผูกพันด้วยความรักนะครับ ก็คิดว่าเขาอะไม่อยากจะให้นกหลุดหรอกเนาะ มันเป็นอุบัติเหตุนะครับ เขาไม่ได้ตั้งใจให้นกหลุดหรอกครับ เพราะว่าตัวนกเองอ่ะมันมีอย่างที่รู้ว่าหนึ่งนะ มันมีมูลค่าในตัวของเขาอยู่แล้วครับของคนที่เลี้ยงเขาตั้งใจมากจริงๆนะครับ ในการเลี้ยงนะ เขาตั้งใจมากนะครับ ในการเลี้ยงนะครับ แน่นอนว่าพอหลุดทีนะครับ เขาก็ไม่ใช่มีความสุขนะครับ เขาก็เสียใจมากๆนะครับ บางคนนี่กินไม่ได้นอนไม่หลับนะครับ แน่นอนว่าผมก็ผ่านประสบการณ์นกหลุดนกหายก็หลายครั้งอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นผมเข้าใจความรู้สึกนี้ดี มันก็หมายความว่าแน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ดีเลย มันไม่ใช่โชคดีของคุณนะครับ คุณอาจจะเอานกแก้วไปเลี้ยงต่อหรือเอาไปขายต่อ แน่นอนว่า ทั้งหมดเนี่ยเป็นความบาปนะครับ แล้วก็ผิดกฎหมายด้วย เอาทรัพย์สินของคนอื่นไปขายเนาะ ยึดทรัพย์สินของคนอื่นเนาะ นะครับ มันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับ มันไม่ใช่โชคดีของคุณนะ แล้วก็เป็นบาปด้วยนะครับ คุณทำให้คนอื่นมีความทุกข์นะครับ คุณทำให้ตัวน้อง นกเองอ่ะมีความทุกข์ด้วยนะครับ คุณอาจจะบอกว่า อ้าว นกมันบินมาหาผมเองอ่ะ จะผมยังไงล่ะ อ้าว โอเค อ่า ตรงนี้นะครับ ก็ ง่ายๆครับ คุณก็แค่คืนเขาไปครับ คืนยังไงอะครับ ก็อาจจะตามหาเจ้าของจาก Facebook นะครับ เช่น ในกลุ่มนก นกแก้วหาย สัตว์เลี้ยงหายนี่นู่นนั่นนะครับ โพสต์รูปเดียวนะครับ กับรูปไม่กี่รูปนะครับ มันไม่ใช่เรื่องยากครับ แถมทำให้คนอื่นเนี่ย คนที่เลี้ยงนกนะครับ เจ้าของนกนะครับ มีความสุขนะครับ ก็ยังไง รบกวนนะครับ ถ้าใครเจอนกแก้วหายนะครับ ก็ช่วยนึกถึงใจเขาใจเรานะครับ ผมก็อย่าได้เอามันไปเลี้ยงต่อหรือว่าเอาไปขายเลยครับ ยังไงก็ช่วย ประกาศหาเจ้าของนะครับ หรือคืนเจ้าของตัวจริงถ้าเขามาหานะ คืนเขาเถอะครับ นะ เอาไปเลี้ยงเองก็บาป เอาไปขายมันก็บาปนะ เปลี่ยนทัศนคติเรื่องที่เจอนกนะครับ แล้วเก็บนกแก้วมาได้แล้วถือว่าเป็นโชคดีนะครับ เปลี่ยนเถอะครับ เปลี่ยนเถอะ ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ฝากสำหรับข้อคิดนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ